ตอนเนี้ยเราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดแพร่ใช่ไหมครับแต่ก่อนหน้านี้ก็คือจะมีบ้านที่เป็นแนวมินิมอลมูจิอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตรงเนี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นบ้านแนวอะไรครับคุณ
อ่าอันนี้น่าจะเป็น contemporary ค่ะ
Contemporary อืมแล้วข้อมูลของบ้านหลังนี้นี่มีอะไรบ้างครับตอนที่ว่าลูกค้าเขาได้
ค่ะ
request มา
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบยอดฮิตอีกหลังหนึ่งนะคะของทางบ้านรักก็คือว่าตัวนี้ค่ะจะอ่าพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านก็จะมีอยู่ที่ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำอ่ามี โซนรับแขกแล้วก็พื้นที่เตรียมอาหารรวมถึงอ่าโซนสำหรับไหว้พระค่ะความกว้างนะคะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า เมตร ลึกอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ค่ะ
อืม
พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร แล้วก็งบก่อสร้างตาม บี โอ คิว อยู่ที่ สองจุดหก ล้านบาทค่ะ
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวเราดูบริเวณโดยรอบตัวบ้านก่อนไหม อันนี้ก็เป็นส่วนของบริเวณหน้าบ้าน
ค่ะ
นะครับเหมือนว่ามีการยกระดับขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เอ่อตัวนี้จะไม่ใช่การยกระดับค่ะ แต่จะเป็นฟุตบาท
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อนี่เป็นฟุตบาทรอบบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือว่าทางบ้านรักจะเทให้เลย
อืม
ระยะความกว้างอยู่ที่ หนึ่ง เมตรค่ะ ฟุตบาท
อืมแล้วงานตกแต่งของบริเวณหน้าบ้านนี่เป็นยังไงบ้างครับ
อ่าตกแต่งหน้าบ้านนะคะ ก็คือว่ายอดฮิตเลยเนาะก็คือว่าจะใช้หินทรายหินทราย
อ่า
แต่ตัวนี้เคลือบ เอ ร้อย ค่ะ ก็เลยทำให้มีความเงาเลื่อมๆ
อ๋อ
ค่ะ
ก็จะได้เพิ่มความทนทานการใช้งานอายุการใช้งานด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถัดมาด้านข้างตรงนี้เหมือนกับว่ามีการเล่นทำให้มันดูตัวบ้านมันดูลึกลงไปด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นบริเวณของ
อันนี้ อันนี้เอ่อจะเป็นส่วนของห้องนอนค่ะ
อืมสังเกตที่หน้าต่างทั้งสองบานตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมแต่ว่าตัวบ้านหลังนี้เขาไม่ได้เล่นเป็นเหล็กดำเนาะ ตัวนี้เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสีเทา
ค่ะใช่ค่ะ อ่าหลังนี้จะเล่นเป็นโทนเทาขาว
อ่า เทาขาวเนาะ
ค่ะ เหล็กรวมถึงเหล็กด้วยก็อาจอาจจะทำให้ตัวบ้านดู soft ลงไม่แข็งจนเกินไปค่ะ ตัวอลูมิเนียมเราก็เล่นเป็นสีขาวด้วย ก็ทำให้บ้านดู
อ๋อ
soft ขึ้น ดูนุ่มนวลขึ้นค่ะ
อืม จริงๆสีขาวเนี่ยถ้าเป็นบ้านสีขาวรู้รู้สึกว่าตัวสีขาวมัน มันดูสะอาดแล้วมันอยู่ได้นานกว่า ดูไม่น่าเบื่อด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อืมงานตกแต่งด้วยครับอันนี้เป็นข้างบ้านทางซ้ายมือ
ซ้ายมือค่ะ
งานตกแต่งตรงนี้มีอะไรบ้างครับ
อันนี้นะคะรูปด้านก็ อ่าจะเห็นค่ะว่าทางบ้านรักก็จะตกแต่งเป็นหินหินทรายแล้วก็มีไม้ฝา
อืม
ค่ะ ไม้ฝาเชอร่า แล้วก็ด้านล่างค่ะก็จะมีบานระบายอากาศ เพื่อไม่ให้ตัวพื้นบ้านชื้นมากเกินไปแล้วก็ในอนาคตกระเบื้องจะได้ไม่ไม่ดีดตัวค่ะจะจะส่งผลถึงวัสดุปูพื้นภายในตัวบ้านด้วย
อ๋อ อ๋อ อื
อันนี้ก็จะช่วยในระดับหนึ่งค่ะ
ม อืมตัวนี้ก็จะมีช่องแสงด้วยใช่ไหมครับ
ตัวนี้จะเป็นบานระบายอากาศค่ะ
อ๋อข้างล่างเป็นบานระบายอากาศอ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
ถัดมาก็มีการ เล่นมิติ ประมาณนึงเนาะไม่ไม่ได้เล่นอะไรมากมายแต่ก็ว่าเหมือนกับว่าบ้านหลังนี้ก็จะแบบล้อไปกับบ้านที่เป็น อ่ามินิมอลที่ติดกันด้วยเพราะว่างานตกแต่งก็ไม่ได้มีเยอะ ใช่ไหมครับดูเรียบ
ค่ะ เรียบแต่ว่าก็จะไม่ให้เรียบเกินไปค่ะ
ๆอืม
เพราะว่าตามสไตล์บ้านรักเนาะ <laughs> ค่ะ
เออใช่ใช่ผมเพิ่งสังเกตอ่าด้านหลังตรงเนี้ยก็จะมีตรงนี้เขาเรียกว่าครีบใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้ายื่นขนาดนี้เขาเรียกว่าคีบบัวก็จะเห็นความต่างค่ะอยู่ที่ข้างล่างตัวนี้เนาะ
อ่า อ่า
ความหนาก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ เซน
อืมอืม
ค่ะแต่ถ้าคีบก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
อ๋อก็คือจะยื่น
จะมีการเสริมเหล็กข้างใน
อ๋อจริงๆเป็นงานตกแต่งแต่ว่ามันก็ต้องแข็งแรงด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นบริเวณของหลังบ้านใช่ไหมครับจูนการออกแบบของหลังบ้านเนี่ยลูกค้าได้บอกกับเราไว้ว่ายังไงบ้าง
จริงๆแล้วหลังบ้านนะคะ ก็คือว่าช่องเปิดเราก็จะใช้ตามฟังก์ชันก็คือว่าพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านวางตามจุดค่ะแล้วก็อ่าถ้ามันเรียบไปก็คือว่าก็จะมีการเล่นบัวแนวตั้ง
อืม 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 อืม
รวมถึงอ่า พื้นผิววัสดุปิดผิวอย่างอื่นค่ะแล้วก็มีการเล่นสีทำให้ตัวบ้านดูไม่เรียบจนเกินไป
อืม อ๋อ อ๋อ แล้วในส่วนบริเวณตรงนี้ล่ะครับช่องแสง
ส่วนการเปิดช่องแสงนะคะอันนี้ก็อ่าเป็นทางเยื้องทิศใต้นะคะก็
อืม
ลมก็ยังจะเข้าอยู่
อื
ในตัวบ้าน
มอ๋อโอเคตัวซักล้างก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าก็สามารถใช้งานได้เลยพอดีเลย
ใช่ค่ะ
เอ่อเหมือนว่ามีการออกแบบตรงนี้เป็นวางเครื่องซักผ้าได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือว่าเป็นท่อระบายน้ำค่ะเพื่อการซักล้าง
อืม อืมโอเคพอถัดมาฝั่งนี้ อ่าตัวผนัง
ค่ะ
ผนังมีการเซาะร่อง
ค่ะอันนี้ก็ อ่าเป็นผนังทึบแต่ว่าเรามีการเล่นเซาะร่องหนึ่งนิ้วค่ะเป็นร่อง พี วี ซี แล้วก็ทาสีทับอีกรอบหนึ่งค่ะ
เหมือนว่าตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสีเทาไหมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเทาอ่อนแล้วก็แต่ว่าตัวร่องนี้จะเป็นสีขาวค่ะ
อ๋อ
ให้มี
จะทำให้ตัวร่องมันดูเด่นเนาะ
ใช่ค่ะมีมิติมากขึ้น
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างบ้านทางขวามือนะครับการออกแบบด้านนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็เหมือนเดิมค่ะก็คือว่าจะมีการเล่นคีบแล้วก็วัสดุปิดผิวเป็นหินหินทราย
อืม ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ส่วนบานระบายอากาศฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ก็คือว่ามีสองฝั่งเพื่อที่ให้อ่าตัวพื้นไม่ชื้นเกินไปใต้พื้นใต้ถุนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นการเล่น
อืม
อ่าตัวเหล็กกล่องกับระแนงไม้เทียมค่ะ
อืม
ให้ตัวบ้านดูมีมิติมากขึ้น
อืมแล้วก็ทำให้แบบตัวระแนงเนี่ยก็คือตัดกับสีตัวบ้านด้วยเนาะ อืม ถัดมาบริเวณตรงนี้เหมือนจะเป็นเอ่อระเบียงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นระเบียงนอกบ้าน
อ๋อก็คือเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ว่าก็มีระเบียงตรงนี้ด้วย อืม
ตรงนี้ก็สามารถใช้สอยได้ตามตามอเนกประสงค์เลยค่ะ
อืม
ก็คือว่าเราจะหาเก้าอี้บาร์มานั่งก็ได้
อืม อ่า
หรือว่าในอนาคตอาจจะต่อเติมเป็นบาร์นั่งอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถทำได้
อ่า อ๋อ ก็ดีนะจริงๆอ่ะเห็นบางหลังก็คือเขาก็ทำตรงนี้เป็นบาร์จริงๆเลยแล้วก็มีเก้าอี้ด้วยอ่าโอเคเลยครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันการใช้งานภายในตัวบ้านกัน พอเข้ามาภายในตัวบ้านตรงนี้รู้สึกว่าตรงประตูนี่เป็นอลูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอลูสีขาวค่ะ
อืม
แล้วก็อ่ากระจกก็จะเป็นเขียวตัดแสงหนาห้ามิล
อ๋อเป็นเขียวตัดแสง ก็คือตรงนี้ก็เป็นบริเวณของโถงรับแขกอ่า
ถุงรับแขก
ตรงนี้เหมือนแต่ว่าตรงกระจกตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นกระจกยังไงอะครับ
อ่าเป็นกระจกเข้ามุมค่ะเปิด
อืม
เปิดสายตาไม่ให้ตรงเนี้ยมันเป็นมุมอับ
อ๋อ
เพราะว่า ตัวนี้ก็จะมีบ้านของทางลูกค้าอีกหลังนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือยัง
แบบเปิดวิว
อ่าก็คือยังเห็นบ้านอีกฝั่งหนึ่งด้วย แล้วก็ทำให้ตัวบ้านเนี่ยมันดูไม่อึดอัดจนเกินไปเนาะ
ใช่ ใช่
พอมีกระจกแบบนี้ พอเข้ามาภายในตัวบ้านอีกโซนหนึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นโซนอะไรครับ
อ่าจริงๆแล้วตามแบบค่ะตรงนี้มันจะเป็นโซนเตรียมอาหารโซนครัวค่ะแต่ว่าทางลูกค้าได้ทำการต่อเติมครัวภายนอกไปแล้ว
อืม อื
อ่าตรงนี้ก็เลยอาจจะเป็นแค่โซนทานอาหารแล้วก็เชื่อมไปกับอ่าตัวห้องน้ำรับแขก
ม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เชื่อมไปบริเวณของซักล้างด้วยใช่ไหมครับแล้วตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วก็
เป็นห้องน้ำรวม
ใช่ค่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวขอดูห้องน้ำรวมหน่อย
อ่าอันนี้จะเป็นห้องน้ำรวมค่ะก็คือว่าอย่างที่เห็นจะออกแบบเผื่อมีโถสุขภัณฑ์สำหรับโถฉี่สำหรับผู้ชายดิ้วเป็นกระจกกั้นค่ะ
อืม อืม เป็นกระจกกั้น
แยกโซนเปียกโซนแห้งค่ะเนื่องจากพื้นที่มีจำกัด
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นห้องนอนเล็กใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ ขนาดห้องอยู่ที่เท่าไหร่ครับห้องนี้
อันนี้อยู่ที่ประมาณสี่คูณสามจุดห้าเมตรค่ะ
อืม แต่ก็ว่ามันก็ดูใหญ่นะ จริงๆแล้วก็มีห้องน้ำใช้งานภายในด้วย
ใช่ค่ะขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับนอน
อ่า
ไม่กว้างจนเกินไปไม่เล็กจนเกินไปค่ะ
อ่า แล้วตัวห้องน้ำ จริงๆห้องน้ำเนี่ยก็ไม่ได้เล็กนะ แต่ก็พอใช้งานได้นะครับ
ใช่ค่ะเป็นห้องน้ำในตัว
อ อืมออกแบบและเลือกของได้ที่
โฮมโปร
อ่าโอเค
โอเค
ถัดไปจะเป็นห้องนอนเล็กเหมือนกันเป็นห้องนอนสำหรับแขกงั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนถัดไปดีกว่าครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนสำหรับแขกอีกห้องนึงเนาะที่ติดกันกับห้องเมื่อกี้เลยขนาดห้องนี้นี่อยู่ประมาณที่เท่าไหร่อ่ะ
อ่าอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ค่ะ ก็คูณ สี่ แต่ว่าเรามีห้องน้ำในตัวด้วย ตรงนี้มันก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณอ่า
อ๋อ
สองจุดห้า สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้
อืมก็คือยังสามารถลงจากที่นอนได้สบายๆเนาะแล้วก็ห้องน้ำใช้งานภายในก็เป็นห้องน้ำในตัวแต่จริงๆห้องเมื่อกี้ไม่มีฉากกั้นเนาะแต่ว่าหลังตรงนี้จะมีฉากกั้นแบ่งโซนเปียกโซนแห้งด้วยลักษณะเหมือนแนว มินิมอลอยู่นะห้องนี้นะครับ
ก็มีการออกแบบเคาน์เตอร์ ตัวนี้ค่ะเป็นแนว
อืม
มูจิไม้ๆหน่อย
อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชั้นวางของก็เป็นไม้เหมือนกัน นะครับแล้วก็ตูที่กระจกด้วยกระจกก็จะเป็นแบบทรงกลมอ่า
ค่ะ ทรงกลม ใช่
และบ้านหลังนี้ยังมีอีกหนึ่งห้องนอนก็คือเป็นห้องนอน
ใหญ่
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนหน่อยอันนี้ก็จะเป็นบริเวณของ ห้องนอน Master Bedroom ใช่ไหมครับลักษณะการออกแบบของห้องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ห้องนี้นะคะก็จะมีโซนแต่งตัว
อืม
โซนแต่งตัวอยู่ด้านข้างค่ะ
อ๋อแล้วอันนี้เป็นโซนพักผ่อน
ก็ ใช่
อืมอ๋อแต่ว่าห้องนี้ไม่ได้มีห้องน้ำในตัวเหรอครับ
ค่ะไม่ได้มีห้องน้ำในตัวค่ะ
อ๋อ แต่ว่าก็เหมือนกับว่าเพิ่มขนาดห้องที่ใหญ่ขึ้นเนาะตัดห้องน้ำออกไปใช่ไหมครับ โอเคแต่ว่าหลังเนี้ยยังมีอีกหนึ่งจุดก็คือเป็นโซนพระ
ค่ะ
ใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวไปดูโซนพระดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นโซนของห้องพระใช่ไหมครับการออกแบบห้องพระตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้ก็คือว่าทางลูกค้าเขา request มาว่าอยากได้ห้องพระขนาดเล็กๆค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นขนาดประมาณสองคูณสองเมตรเหมาะสำหรับการนั่งไหว้พระค่ะ
อื ม อืม
แล้วก็ทิศทางการวางห้องพระก็คือว่าเราจะวางไว้ประมาณ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ก็คือว่าลมสามารถพัดผ่านเข้าได้ตลอด
อืม อื
ค่ะ ก็คือว่าเนี่ยเปิดหน้าต่างไว้ก็คือว่าลมพัดเข้ามาตลอดเลย
ม อ๋อเออใช่เพราะว่ารู้สึกเลย
ก็คือว่าจะไม่อึดอัด ใช่ค่ะ ไม่อึดอัดจนเกินไป
ใช่ครับ แต่เขาก็ยังมีตรงโซนเป็นโซนที่แบบกั้นไว้ด้วยใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของบ้านแนว
Contemporary
เป็น Contemporary นะครับ เดี๋ยวขอย้ำข้อมูลอีกครั้งหนึ่งว่ามีฟังก์ชันการใช้งานยังไงบ้าง
ค่ะก็ขอพูดรหัสแบบก่อนเนาะตัวนี้ค่ะจะเป็นบ้านรักค่ะหนึ่งชั้นรหัสแบบ
อ่าได้
หนึ่ง บี อาร์ สองหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง เก้า นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ มีพื้นที่สำหรับทานอาหาร แล้วก็มีห้องพระค่ะ เล็กๆห้องหนึ่งแล้วก็มีโถงรับแขกค่ะ
อืม อืม
ส่วนพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร
ครับ
ราคาตาม บี โอ คิว อยู่ที่ สองจุดหก ล้านบาทค่ะ
อืมอยู่ที่ สองจุดหก ล้านบาทก็คือได้ทั้งหมดของบ้านหลังนี้ที่เราพารีวิวไปเลยสำหรับใครที่สนใจจะสร้างบ้านก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ
บ้านรัก
บ้านรักได้เลยนะครับเดี๋ยวฝากช่องทางการติดตามของเราด้วยนะครับก็มี Facebook Instagram YouTube ไลน์ Official เว็บไซต์แล้วก็ TikTok พิมพ์แค่คำว่าบ้านรักจะขึ้นมาทั้งหมดเลยครับในครั้งต่อไปเนี่ยเราจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านแนวไหนทรงไหนก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ